สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษดูได้นะคะดูประกอบกันได้เลยนะคะ เพราะเราดูดวงภาพรวมนะคะ อาจารย์จะพูด ดวงดาว เกี่ยวข้องกับพระอาทิตย์ย้ายนะคะอาจารย์จะพูดตั้งแต่วันที่17 สิงหาคม 64 ถึง 16 กันยายน 64 นะคะเพราะวันที่ 17 กันยาพระอาทิตย์ก็จะย้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นการพูดล่วงหน้านะคะเพราะตอนนี้พระอาทิตย์ยังอยู่ราศีกรกฎซึ่งได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะซึ่งคลิปที่ผ่านมาอาจารย์พูดไปแล้วนะคะ คลิปนี้อาจารย์ก็จะพูดช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ย้ายมาที่ราศีสิงห์ซึ่งเป็นเรือนของพระอาทิตย์เองเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ ได้ตำแหน่งเกษตรและเจ้าเรือนที่พระอาทิตย์ได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยเป็นเจ้าเรือนบุตตะของชาวราศีเมษนะคะบุตตะหมายถึงอะไร บุตตะหมายถึง 1 การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการลงทุน หมายถึงความรักก็ได้นะคะหมายถึงลูกน้องบริวารนะคะผู้ใต้บังคับบัญชา นะคะ ก็จะเหมือนกับส่งผลดีกับท่านด้วยนะคะ เป็นการลงทุนเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ชาว ราศีเมษ มีโอกาสจะทำสูงมากเลยและดีด้วยนะคะดียังไงนะคะ คือพระอาทิตย์นะที่อาจารย์มองเห็นว่า พระอาทิตย์ กุมกับดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารนะคะ อยู่ราศีสิงห์ ได้ เขาเรียกว่าเป็นคู่ศัตรูอ่อนๆหรือคู่ศัตรูนิดหน่อยก็ได้แต่ไม่ถึงขั้นเสียนะ อีกความหมายหนึ่งทางโหราศาสตร์นะพระอังคารกับ พระอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นคู่ขยันคู่แอคทีฟ คู่ ความกระฉับกระเฉงก็อาจจะแปลว่า ชาวยิ่งมีดาวพระเกตมากระตุ้นเนาะชาวราศีเมษ ก็จะมีความรู้สึกว่าตัวเองขยันขันแข็งอยากที่จะ คิดริเริ่มในการลงทุนอย่างแน่นอนเพราะบุตตะคือการลงทุน อาจจะลงทุนในแง่ของเล่นหุ้นก็ได้นะบุตตะคือดีที่สุดคือการลงทุนในเรื่องหุ้นด้วยนะคะหุ้นหรือลงทุนอย่างอื่นก็ได้ นะคะเพราะว่ามี พระพุธ กุมอยู่นะคะพระพุธกุมอยู่ กับพระอาทิตย์เขาเรียกว่าคู่วิชาการ แต่เขาอาจจะเป็นคู่วิวาทะ คู่คำพูด กับดาวพระอังคารบ้างแต่พระพุธก็ไม่ได้เสียหายเพราะพระพุธโทษทีค่ะ พระพุธอยู่เรือนราศีสิงห์ได้ตำแหน่งมหาจักรและก็ตำแหน่งราชาโชค พระพุธมาจากเรือน สหัชชะอรินะคะ มาจากสองเรือนนะคะพระพุธมาจากสองเรือน สหัชชะคือการติดต่อสื่อสารคือเพื่อนฝูงนะคะคือการเดินทางก็ได้นะคะ ซึ่งชาวราศีเมษอาจจะไปเกี่ยวข้องกับหนึ่ง อยากจะลงทุนหุ้นส่วนกับเพื่อนไหม นะคะ อริก็ไม่ได้แปลว่าอุปสรรคอย่างเดียวมันแปลในการลงทุนก็ได้ค่ะคืออาจารย์ก็ศึกษาตำราโหราศาสตร์เก่าๆก็เขียนว่าอริคือการลงทุนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองเลยพลังงานดาวนี่จะส่งผลกระตุ้นให้ชาว ราศีเมษอยากลงทุนนะคะโดยเฉพาะท่านอาจจะลงทุนเกี่ยวข้องกับดาวพุธนะ การสื่อสาร ธุรกิจออนไลน์นี่กำลังฮิตมากเลยการสอนอย่างเงี้ยนะคะวิชาการการให้ความรู้การสอนนะคะท่านมีความรู้ด้านไหนท่านสอนออนไลน์นี่ถือว่าดีมาก นะคะหรือท่านอาจจะขาย เสื้อผ้าหรือขายอะไรก็ได้แหละเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ได้หรือโทรศัพท์ก็ได้นะการสื่อสารเนี่ย นะคะก็จะดีมากนะคะ และโดยเฉพาะนะคะดาวพระอาทิตย์เนี่ย พระอังคารพระพุธ เล็งกับพฤหัสค่ะ พฤหัสมาจากเรือนสุภะ แล้วมาอยู่ตำแหน่งลาภะนะคะ ถึงแม้ว่าความหมายหนึ่งคือวินาศพฤหัสมาจากวินาศแต่ คำว่าวินาศจะไม่ได้ส่ง ผลเสียอะไรมากมายนะอาจจะแปลว่างานอะไรที่มันอาจจะ ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยข้อมูลก็ได้ความหมายนะคะที่คำว่าวินาศมันคือลับๆข้อมูลลับอะไรประมาณนี้ นะคะแล้วพฤหัสมาจากสุภาลาภะแปลว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์สุภะคือผู้ใหญ่ นะคะสุภะคือชื่อเสียงความสำเร็จการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ใครไปสอบงานราชการเนี่ยพระอาทิตย์เล็งกับพฤหัสได้ผลดี หัวหน้าเจ้านายอุปถัมภ์ค้ำจุน support ชาวราศีเมษเป็นอย่างดีเพราะได้คู่มิตร คู่สมพลกับพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมษพอดีเลยค่ะ อาจารย์ถึงมองว่าให้ผลดี ดาวพระพุธกับ พฤหัสก็เป็นคู่วิชาการต่อกัน มันก็เลยส่งผลดีแบบเลิศเลิศมากเลย นะคะ สำหรับชาว ราศีเมษนะอาจารย์มองไม่มีข้อเสียเลยช่วงนี้ถ้าท่านมีแผนการอะไร อยู่ในความคิดที่อยากจะทำ รีบลงมือทำเลยอยากเล่นหุ้น อยากลงทุนค้าขายอยากลงทุนการ สอน รับสอนอะไรทางออนไลน์เนี่ยทำไปเลยนะคะแล้วพอวันที่นะคะวันที่23 สิงหานะคะเดี๋ยวดาว23 สิงหาดาวพระพุธนะคะจะย้ายเดี๋ยวอาจารย์ลบนิดนึง พระพุธนะคะจะย้ายมาที่ราศีกัน พระพุธย้ายมาที่ราศีกันเนี่ยเป็นเจ้าเรือนอริของชาวราศีเมษนะ แต่พระพุธอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งเกษตรเพราะเป็นเรือนของเขาเอง เกษตรแล้วก็มากุมกับดาวพระศุกร์นะคะ ดาวพระศุกร์เนี่ยมาจากเรือนปัตตนิสหัส ปัตตนิกระดุมพระ ปัตตนิคือคู่ครองการได้รับความร่วมมือก็ได้นะคะ มากุมกับดาว พุธถึง ซึ่งได้เกษตรนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์มอง ความหมายดาวพระศุกร์กับดาวพระพุธคือคู่ธาตุน้ำแล้วพระศุกร์ที่เป็นนิดอยู่เนี่ยฟื้นนะคะพอมาเจอพระพุธเนี่ยอาจารย์มองความหมายในเรือนนี้พอเป็นคู่ดาวที่สวยความหมายอริแทบจะไม่มีปัญหาสักเท่าไหร่ มีบ้างนิดหน่อยนะคะมีบ้างนิดหน่อย ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษหนึ่งอาจารย์มองคู่เนี่ยเป็นคู่เรื่องของความรัก คู่เรื่องของความรักเพราะดาวพระศุกร์มาในเรื่องของ ปัตตนิแล้วก็เป็นเรื่องของเงินด้วย นะคะเพราะฉะนั้น หนึ่งนะระวังเรื่องของความเจ้าชู้ของตัวเองนิดหนึ่งนะชาว ราศีเมษคุณอาจจะมีความรู้สึกหลงไหลได้ปลื้มใครได้ง่ายๆนะคะแต่ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วนี่แหละที่ ควรจะระวังเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าก็ได้แต่อาจารย์มองไม่มีเกณฑ์ถึงขั้นแบบ ใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วนะ ท่านอาจจะเสน่ห์แรงมีคนมาชอบแต่ยังไงท่านก็ยังไม่ได้แปลว่าเลิกกับคู่ของท่านหรอก นะคะอาจจะมีปัญหาแบบนั้นบ้างมากวนใจ เราอาจจะมีเสน่ห์แรงมีคนมาชอบอะไรประมาณนี้แต่ดีสำหรับคนโสด มีคนเข้ามารุมชอบเยอะเพราะเป็นคู่ธาตุน้ำ นะคะและท่านก็จะได้รับการอุปถัมภ์จากคนที่มาชอบท่านด้วยได้รับความช่วยเหลือนะคะ ดีนะอาจารย์มองเป็นดาวคู่ที่สวยงามนะคะเป็นคู่ธาตุน้ำที่ดี นะได้เกษตรทำให้ดาวศุกร์เป็นนิดก็ฟื้นอีกต่างหาก นะคะมองดีก็จะมองประมาณนี้นะคะเดี๋ยวดาววันที่3กันยานะคะดาว พระเกตนะ ดาวพระเกตเนี่ย ที่เป็นดาวกระตุ้น เวลาอยู่ภพที่ดีเขาก็กระตุ้นไปในทางที่ดีเนาะอยู่เรือนบุตตะสำหรับชาวราศีเมษก็ถือว่าดีนะคะเดี๋ยว พระเกต เขากับพระราหูเขาเดินย้อนนะ พระเกตมาอยู่ เรือนพันธุแทนนะคะเดี๋ยววันที่8 กันยานะ วันที่6 กันยาก่อนสิพระอังคารจะย้ายนะคะ ดาวตัวตนของชาวราศีเมษนะคะจะลบนิดนึง อาจารย์อาจจะไม่ค่อยทันสมัยนะอาจารย์ใช้เขียนคนแก่จะเป็นอย่างนี้แหละนะ <laughs> ดาวพระอังคารนะคะ โอเค วันที่6 กันยาดาวพระอังคารก็ จะย้ายมาที่ราศีกันมากลุ่มกันอยู่ตรงนี้นะคะ จะส่งผลยังไงนะคะ สำหรับชาวราศีเมษแหละทีเนี้ย ที่เมื่อกี้พูดไปอ่ะ ในเรื่องของความรักเนี่ย อาจารย์ค่อนข้างจะหวั่นนะในช่วงที่ ดาวพระอังคารตัวตนของชาวราศีเมษระวังนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่6 กันยา พระอังคารย้ายมาตรงนี้มากลุ่มกับพระพุธ และมีพระศุกร์ ระวังเรื่องของความรักที่อาจจะมีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งกับคนรัก ใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยต้อง ระวังเรื่องของอารมณ์พระอังคารน่ะกับพระพุธจะส่งเสริมกระตุ้นอยู่เรือนอริทำให้อารมณ์ร้อน นะคะโดยเฉพาะคนรักของท่านเขาอาจจะจู้จี้จุกจิกเพราะห่วงใยชาวราศีเมษเป็นพิเศษก็ได้ แล้วท่านก็เสน่ห์แรงเป็นพิเศษซะด้วยในช่วงนั้นอาจจะมีปากมีเสียงกัน นะคะนั่นคือความหมายหนึ่งแต่ถ้า เมื่อดาวเป็นอย่างนี้มันอยู่ที่ตัวเราควบคุมตัวเราเองนะคะที่จะไม่ให้มันเกิดก็ได้หรือถ้ามันเกิด ก็ความ หนักเบาอะนะมันก็จะเบาน้อยน้อยลงถ้าเรารู้จักควบคุมตัวเราเองนั่นเองอาจารย์มองประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกความหมายหนึ่งในปัตตานีมันไม่ได้แปลว่า คนรักอย่างเดียวแปลว่าหุ้นส่วนก็ระวังความขัดแย้งกับหุ้นส่วนได้ด้วย หรืออีกความหมายหนึ่งมันแปลว่าลูกค้าก็ได้ ที่เราค้าขายอ่ะการติดต่อค้าขายกับดีลงานกับลูกค้าเราเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องพวกเอกสารนะคะดาวพุธ กับเลข3กลุ่มกันพระอังคารนะ เลข4พระพุธเลข3พระอังคารเนี่ยมันเป็นคู่วิวาทะคู่เอกสารมีปัญหาได้นะคะอยู่ในเรือนอริ แต่ถึงยังไงนะอาจารย์ก็มองว่า ตัวคู่ธาตุน้ำมันมีส่วนช่วยแล้วก็พระศุกร์กับพระอังคารก็ยังเป็นคู่มิตรกันอยู่ถึงยังไงก็ไม่มีความรุนแรงถึงขั้นแบบแตกหักถ้าเป็นเรื่องของความรักหรือเรื่องของลูกค้าก็จะยอมความกันได้นะคะ หรือใครไปเดินเรื่องเอกสารน่ะอยู่ตรงนี้อาจจะล่าช้าถ้ามาเดินช่วงนี้นะ ล่าช้าเป็นพิเศษ <laughs> นะคะแต่ถ้าท่านทำเรื่องเอกสารก่อนหน้าที่พระอังคารจะย้ายลงมา ตรงเนี้ยนะคะก่อนที่พระอังคารย้ายก็คือ ทำก่อน วันที่6อ่ะ ท่านจะได้รับความสำเร็จที่ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็วันที่8นะคะวันที่8กันยาพระศุกร์ เสิร์ชมาตรงนี้นะคะเสิร์ชมาที่ราศีตุลนะพระเสิร์ช ขอโทษทีค่ะพระศุกร์ดาวพระศุกร์นะ ดาวพระศุกร์นะคะเขาจะเสิร์ชมาที่โทษทีค่ะ เขาจะเสิร์ชมาที่ ราศีตุลเขาจะได้ตำแหน่งเกษตรตรงนี้ส่งผลดีละพอวันที่8กันยายน ดาวพระศุกร์เสิร์ชมาที่ตุลได้ตำแหน่งเกษตร เกษตรคือความมั่นคงมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องอะไรนี่ไงอาจารย์ถึงบอกความรักต่อให้พวกคุณทะเลาะกันบ้านแตกก็ไม่เลิกกันหรอกเพราะเดี๋ยวพระศุกร์มาตรงนี้ก็ได้ตำแหน่งเกษตรแล้วแล้วพระศุกร์มาจากเรือนการเงินกระดุมพระท่านอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากคู่ครองท่าน นะคะเป็นอย่างดีด้วยแล้วก็พระศุกร์ โยกถึงพระอาทิตย์ เป็นคู่สมพล นะคะอาจารย์เลยมองว่าจะไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายและเงิน ช่วงนี้นะคะถ้าช่วงที่อยู่ตรงนี้ล่าช้าที่พระอังคารพระพุธพระศุกร์อยู่ตรงนี้อยู่ในเรือนอลีมันมีความล่าช้าแต่พอ พระศุกร์เสิร์ชมาตรงนี้ ท่านจะได้เซ็นสัญญาปัตตนิแปลว่าการเซ็นสัญญาด้วยนะคะ ท่านจะได้เซ็นสัญญาแบบรวดเร็วจากที่อาจารย์มองว่าล่าช้าพอศุกร์เสิร์ชมาตรงนี้เร็วเลยทีนี้ เงินเข้ามือเลยเงินถึงตัวท่านเลย นะคะก็จะให้ความหมายที่ดีมากๆเพราะฉะนั้น ชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษควรจะใช้ช่วงเวลาแบบนี้ให้เป็นประโยชน์ ในแง่การ ลงทุนทำธุรกิจ ลงทุนค้าขาย ที่ท่านคิดอยากจะทำหรือลงทุนการที่จะไปเรียนรู้อะไรก็ได้ถือว่าดีนะคะ แต่ถ้าใครทำงานนะคะธุรกิจของท่านหรืองานของท่านก็ยังมีความมั่นคงอยู่นะ เพราะพระเสาร์อยู่ตำแหน่งนี้นะคะอยู่เรือนกัมมะได้เกษตรถึงแม้ช่วงนี้พระเสาร์เขาจะเดินถอยหลัง ถึงจะเดินถอยหลังก็ยังอยู่ในเรือนของตัวเองอยู่ก็แค่งานมันอาจจะ มีช่วงที่แบบล่าช้าบ้างแต่ไม่ถึงขั้นเสียหาย ยังไงซะก็เกิดความสำเร็จในเรื่องของงานเรื่องของธุรกิจ อาจารย์มองเลยว่าเป็นโชคของชาวราศีเมษที่ท่าน จะได้รับทรัพย์ ก้อนโตโชคลาภจากการลงทุน บุตตะลาภะนะคะพฤหัสกับพระอาทิตย์เล็งกันอย่างแน่นอนให้ผลดีพระอาทิตย์เป็นเกษตรเป็นคู่มิตรกับพฤหัส เพราะฉะนั้นลงทุนและทำตามดาวที่มีการเคลื่อนย้ายใช้ดาวให้เป็นประโยชน์จะส่งผลดีกับชาวราศีเมษและลัคนาเมษอย่างแน่นอนขอให้โชคดีร่ำรวยปังๆกันนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ